สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน ก็มาพบกับคุณครูธิติมา ศิริอรรถในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาลูกๆนักเรียนมาเรียนรู้กันเรื่อง ข้อมูลและสารสนเทศนะคะ เริ่มกันที่ความหมาย ข้อมูลกับสารสนเทศต่างกันอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อมูลก็คือเรื่องราวหรือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวเรานะคะ ในขณะที่สารสนเทศจริงๆแล้วมันก็คือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลออกมาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งสารสนเทศจะต้องมีความถูกต้อง มีความน่าเชื่อถือ น่าสนใจ และเป็นประโยชน์นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่าข้อมูลเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกก็คือบทความนักเรียนอาจจะเคยอ่านบทความต่างๆกับเรื่องราวที่นำเสนอ โดยในบทความจะมีตัวหนังสือเยอะแยะมากมายที่อธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่ารายชื่อคน การที่นักเรียนมีรายชื่อหรือแม้กระทั่งรายชื่อเพื่อนๆที่อยู่ในห้อง ก็เป็นข้อมูลอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างต่อมาก็คือเกี่ยวกับสารสนเทศ เช่น เรานำเอาข้อมูลต่างๆออกมาทำเป็นแผนภูมิ อย่างเช่น ในแผนภูมิดังกล่าว ก็คือปริมาณการผลิตการปลูกข้าว และการบริโภคในแต่ละประเทศ ถ้าต้องการให้มีความสนใจมากขึ้น นักเรียนอาจจะทำเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมาก็ได้ ข้อมูลมีด้วยกัน2ชนิดหลักๆนะคะ อย่างแรกก็คือ ข้อมูลที่เรียกว่าปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิก็คือ ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาโดยตรง จากแหล่งข้อมูล เช่น นักเรียนไปสัมภาษณ์คน ทำแบบสอบถาม ให้เพื่อนนักเรียนตอบแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลปฐมภูมิ แต่ถ้านักเรียนไปเอาข้อมูลมาจากที่อื่น ข้อมูลนั้นก็เรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิ ตัวอย่างเช่น สำนักงานสถิติมีการสำรวจคนไทย สำรวจพฤติกรรม นักเรียนก็นำเอาข้อมูลต่างๆมาแบบนี้ ก็ถือว่า เป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ ข้อมูลที่เราเอามาใช้ สามารถแบ่งได้เป็น3ระดับคือ ระดับบุคคล นักเรียนอาจจะใช้ไลน์ของนักเรียน มีการเซิร์ชอินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูล หรือว่านักเรียนอาจจะทำรายรับรายจ่าย เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย หรือว่าเงินที่นักเรียนได้มา แบบนี้ก็เป็นการใช้สารสนเทศในระดับบุคคล ถ้าในระดับกลุ่ม นักเรียนอาจจะสร้างไลน์กลุ่มของกลุ่มเพื่อนนักเรียนเอง หรือว่ากลุ่มของห้อง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในระดับกลุ่มได้ ระดับสุดท้ายคือ ระดับองค์กร โรงเรียนของเราก็มีการทำเว็บไซต์ของโรงเรียน แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้สารสนเทศในระดับองค์กรได้นะคะ ลักษณะของข้อมูลและสารสนเทศที่ดีมีด้วยกัน 5 อย่างคือ 1. จะต้องมีความถูกต้องแม่นยำ ข้อมูลของนักเรียนจะต้องไม่ผิด อย่างที่ 2 ก็คือ จะต้องมีความเป็นปัจจุบันทันสมัยอยู่เสมอ นั่นก็หมายความว่า ข้อมูลของนักเรียนจะต้องเป็นข้อมูลที่ใหม่ ข้อมูลเก่าๆ ก็อาจจะเอามาใช้กับปัจจุบันไม่ได้แล้ว เนื่องจากสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือ ข้อมูลของนักเรียนควรจะต้องมีความกระชับ ชัดเจน ข้อมูลของนักเรียนจะต้องดูง่ายและเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่ 4 ก็คือ จะต้องมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ หมายความว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์นั่นเอง คนที่เข้ามาดูข้อมูลของนักเรียนแล้ว เขาอาจจะต้องได้ไอเดีย หรือแนวคิดกลับไปต่อยอดในงานของเขาได้นะคะ และลำดับสุดท้ายก็คือ ข้อมูลของนักเรียนจะต้องไม่มีการลำเอียง หรือไม่มีอคติ การที่นักเรียนฟังเพื่อนคนอื่นนินทาเพื่อนๆแบบนี้ ก็เป็นตัวอย่างของข้อมูลที่มีความเป็นอคตินะคะลำดับต่อไปก็คือการจัดการสารสนเทศ การจัดการสารสนเทศ หมายความว่าอะไร หมายความว่าการดำเนินการต่างๆกับข้อมูล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีความหมาย มีประโยชน์ต่อการใช้งาน ซึ่งการจัดการของสารสนเทศนี่เป็นการจัดการที่มีหลายขั้นตอน ทำงานหลายส่วน หรือเรียกว่าเป็นวัฏจักร นั่นก็คือเป็นวัฏจักรแบบนี้ คือเราเริ่มจากการนำเข้าข้อมูลใช่ไหมคะ นำเข้าข้อมูลมาทำอะไร ทำการประมวลผลเช่น การสรุปผล การรวบรวมข้อมูล และต่อไปเราก็ต้องมีการเก็บรักษา เพื่อที่นักเรียนจะต้องเอางานไปใช้ต่อไปในอนาคต หรือว่านักเรียนทำงานที่บ้าน เอามาส่งครูที่โรงเรียน ก็จะต้องเก็บรักษาข้อมูลจากที่หนึ่ง เพื่อนำมาใช้อีกที่หนึ่ง และขั้นตอนสุดท้าย ก็คือนักเรียนจะต้องมีการแสดงผลออกมานะคะ ในขั้นตอนแรกก็คือการนำเข้าข้อมูลเนี่ย มันมีรายละเอียดด้วยกันอยู่ 3 ขั้นตอน นักเรียนจะต้องเริ่มจากการรวบรวมข้อมูล ข้อมูลจำได้ใช่ไหมคะ ว่ามีอยู่ 2 รูปแบบ นั่นก็คือปฐมภูมิ และทุติยภูมิ นักเรียนรวบรวมเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นต้องมีการตรวจสอบว่าข้อมูลเนี่ยมีความถูกต้อง เราก็ต้องมีการเตรียมข้อมูล เตรียมข้อมูลเพื่ออะไร เตรียมข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลอยู่ในรูปแบบเดียวกัน เพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปประมวลผลได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น ครูได้ข้อมูลเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆในห้องออกมา 3 คน แต่ 3 คนนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าทุกคนเขียนไม่เหมือนกันเลย บางคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษ คริสตศักราช บางคนเขียนเป็นพุทธศักราช เขียนตัวอักษรย่อบ้าง นักเรียนจะต้องเอาข้อมูลมาทำเป็นรูปแบบเดียวกัน อย่างเช่น ด้านขวาของนักเรียนที่ทำให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน เพื่อที่นักเรียนจะได้เปรียบเทียบข้อมูลได้อย่างง่ายดาย นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าใครเกิดปีอะไรบ้าง เดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ มันก็จะมองเห็นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ช่วยให้มีประโยชน์มากขึ้นค่ะ การประมวลผลก็คือการดำเนินการต่างๆ เพื่อให้ผลของเรามีความหมาย มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น เราก็จะมีวิธีประมวลผลอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ คุณครูก็มีตัวอย่างให้ดู 5 หรือ 6 รูปแบบ ก็คือการจัดกลุ่มแยกประเภทข้อมูล การเรียงลำดับ การคำนวณ การรวมข้อมูล หรือการสรุปข้อมูลก็ดีนะคะ หลังจากที่เราประมวลผลข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือสารสนเทศนั่นเอง ถ้าข้อมูลนักเรียนมีจำนวนน้อยๆ เช่น มีข้อมูล 5 ข้อมูล 10 ข้อมูล นักเรียนอาจจะสามารถทำได้ด้วยมือ นักเรียนอาจจะเขียนทุกอย่างบนกระดาษ คำนวณตัวเลขบนกระดาษ หรือทำออกมาในรูปแบบสารสนเทศที่อยู่บนกระดาษ แต่ถ้าข้อมูลจำนวนมาก เช่น เป็นร้อยเป็นพันข้อมูล นักเรียนจะทำแบบนี้คงไม่ไหว นักเรียนก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยทุ่นแรง เพื่อให้ทำงานได้รวดเร็ว และทำงานได้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนต่อไป หลังจากที่เราได้ข้อมูลสารสนเทศออกมาแล้ว เราก็ต้องนำข้อมูลมาเก็บไว้ใช่ไหมคะ การเก็บรักษาข้อมูลก็ทำเพื่อสำหรับใช้งานในอนาคต มีด้วยกัน 3 ขั้นตอน อย่างแรกก็คือ การเก็บข้อมูล หรือการเซฟไฟล์นั่นเอง อย่างที่ 2 ก็คือ การทำสำเนาเอาไว้ เช่น เราเก็บข้อมูลไว้หลายๆแหล่ง ถ้าเกิดว่ามีแหล่งใดแหล่งหนึ่งเสียหาย เราก็สามารถนำข้อมูลมาใช้ได้อยู่ และสุดท้ายก็คือการปรับปรุงข้อมูล ถ้าเกิดนักเรียนมีข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลที่มีความทันสมัยยิ่งขึ้น มีการคำนวณข้อมูลออกมาเป็นสารสนเทศอันใหม่ นักเรียนก็ปรับปรุงอัปเดตข้อมูล เพื่อให้มีความทันสมัย ตรงกับงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันให้มากที่สุด สุดท้ายหลังจากที่เราเซฟข้อมูลพวกนี้แล้ว เราก็จะเอามาแสดงผล นักเรียนอาจจะทำเป็นแผนภูมิ หรืออินโฟกราฟิกก็ได้ เพื่อให้มีความน่าสนใจ ในปัจจุบันเขาก็จะเน้นเป็นแบบอินโฟกราฟิก นักเรียนก็ทำให้มันสวยงาม หรือให้มีรูปภาพประกอบ เพื่อให้คนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราวันนี้เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ หากใครมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางไลน์ Facebook ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ